วันนี้ประมาณบ่าย 2 โมงที่พรรคประชาธิปัตย์นะครับก็ได้มีโอกาสต้อนรับคุณบรรหารศิลปอาชาที่นัดหมายเข้าพบนายกอดีตนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับ
ครับ
ที่พรรคประชาธิปัตย์เพื่อที่จะชักชวนเข้าร่วมสภาปฏิรูปการเมืองนะฮะก็ปรากฏว่า วันนี้เนี่ยคุณสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยไม่อยู่ แล้วก็ไม่ได้พบปะหารือกับคุณบรรหารด้วยนะครับบรรยากาศเนี่ยผู้สื่อข่าวบอกก่อนเข้าไป ในห้องประชุมควงอภัยวงศ์ก็ชื่นมื่นดีนะฮะ ก็มีการหารือกันประมาณ1ชั่วโมงโดยที่ไม่เปิดโอกาสให้สื่อมวลชนเนี่ยเข้าร่วมรับฟังการพูดคุยนะครับ แล้วหลังจากที่หารือเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับคือวันนี้เนี่ยคุณอภิสิทธิ์ก็ชัดเจนนะฮะว่าจุดยืนคือไม่เข้าร่วมในเวทีปฏิรูปการเมือง
อืม
เพราะว่ามองว่าไม่ได้ตอบโจทย์ของประเทศ รัฐบาลเองก็ยังไม่มีความจริงใจในการที่จะปฏิรูปอย่างแท้จริงนะฮะคือคุณอภิสิทธิ์ก็ตั้งโจทย์บอกว่าเนี่ยถ้าเกิด รัฐบาลถอนกฎหมายนิรโทษกรรมถอนเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญออกไปก่อนเนี่ยอันนี้อาจจะพิจารณาเข้าร่วม แล้ววันนี้นะฮะหลังจากหารือเสร็จแล้วเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์เนี่ยนะครับปรากฏว่าผู้สื่อข่าวเนี่ยพยายามที่จะซักถามคุณบรรหารโดยเฉพาะประเด็นเรื่องคุณทักษิณนะฮะว่าเป็นคุณทักษิณเนี่ยเป็นต้นเหตุของความขัดแย้งทั้งหมด
อืม
แล้วคุณบรรหารเนี่ยมองประเด็นนี้ยังไง เดี๋ยวเราลองฟังดูนะครับบางช่วงบางตอนที่คุณบรรหารเนี่ยถูกสื่อมวลชนเนี่ยจี้คำถามแรงๆนะฮะ
จำได้หรอกชื่ออะไรนะ ฮะ
ในช่วงที่มีการแก้รัฐธรรมนูญ
ไอ้จิต
2540 แล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยอะไรมันทำให้เกิดปัญหาในบ้านเมือง
อะไรนะ
หลังจากแก้รัฐธรรมนูญปี 2540 และคิดว่ามีการปฏิรูปการเมืองแล้ว
ก็ความขัดแย้งมันเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆใช่ไหม
ใครเป็นคนสร้างความขัดแย้งคะท่าน
ไม่ทราบครับผมไม่ทราบครับ
ตอนนั้นเนี่ยพันตำรวจโททักษิณได้บริหารงานตามรัฐธรรมนูญมาตราตามรัฐธรรมนูญปี 40 ไหมคะ
หนูอย่าถามอย่างนี้สิ ถามแบบ ถามแบบไปด้วยกันได้หน่อย
ถ้าท่านไม่ได้ยึดอยู่ที่ปัญหาหลักแล้วท่านจะแก้ปัญหาได้เหรอคะ
ปัญหาหลักอะไรนะ
ปัญหาหลักตรงนี้วันนี้เนี่ยถ้าท่านบอกว่าจะต้องปฏิรูปการเมืองอยู่ตรงไหนคะ
อ้าวคือผมอยากอย่างนี้นะ อย่างที่โทนี่แบร์มาพูดเนี่ยนะปัญหาข้อขัดแย้งมันก็มีอยู่ ไม่ว่าประเทศไทยประเทศอื่นก็มีเยอะแยะมากมายแก่กองโน่นไม่ว่าอเมริกาอังกฤษก็มีทั้งหมดทีนี้เราจะหยุดตรงนี้ได้ไหมไปดูอนาคตเราจะทำยังไงเรื่องปฏิรูปประเทศไทยให้เกิดผลดีต่อลูกหลานด้วยกันเราจะไม่พูดเรื่องปัจจุบันไม่พูดเรื่องอดีตที่ผ่านมา
ไม่พูดอดีตไม่พูดปัจจุบันแล้วจะไปอนาคตได้ยังไง
เอาต้องร่วมมือกันก็ไปก็ได้ต้องร่วมมือกัน
ท่านหมายถึงว่าทุกอย่างลืมกันไปฆ่าก็ไม่เป็นไรเผาก็ไม่เป็นไร และโกงก็ไม่เป็นไรเหรอคะ
ไอ้หนู คุณแรงไปแล้วเนี่ยคุณแรงไปแล้วอย่าผมไม่ตอบคุณไม่ตอบคุณ
ท่านคะแล้วในส่วนขอ
ไม่พูดครับไม่พูดครับ
ง อดีตเลขาสหประชาชาติเนี่ยก็บอกว่าแนะนำว่าในส่วนของปัญหาเมืองไทยเนี่ย
เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ไม่ได้ มีปัญหา
นี่เรา
อยู่ช่อง 7ค่ะ
จำได้
ค่ะ
คุณแบบนี้ทุกทีแหละ
ท่านคะในส่วนของทางอดีตเลขาสหประชาชาติเนี่ย โคฟี่อานันต์เนี่ยก็แนะนำว่าปัญหาเมืองไทยไม่ได้มีความสลับซับซ้อนอะไรแค่อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณเนี่ย พิจารณาสองเรื่องคือจะเห็นแก่ตัวเองหรือเห็นแก่ประเทศชาติท่านมองยังไงคะ
ผมไม่มีความเห็นครับ
และท่านคิดว่าอะไรคือปัญหาในขณะนี้คะถ้างั้นนะ
เอาปัญหาความขัดแย้งกันล่ะความคิดเห็นมันไม่ตรงกันแต่ไม่ต้องการจะให้เกิดการแตกแยก
แล้วอะไร คือต้นเหตุที่ทำให้ความคิดเห็นไม่ตรงกันล่ะคะ
<laughs>
จะไม่แก้ที่ต้นตอเนี่ยนะฮะเพราะว่าหลายฝ่ายบอกว่าต้นตอเนี่ยอยู่ที่อดีตนายกทักษิณ
ไม่ทราบผมไม่ทราบ
ท่านไม่คิดว่าคุณทักษิณนี่เป็นศูนย์กลางของความขัดแย้งในขณะนี้ล่ะ
ไม่ทราบผมไม่ทราบเรื่องนี้ไม่ทราบ
ท่านคะในขณะนี้เนี่ยในขณะที่ท่านบอกว่าอยากให้ประเทศชาติเดินไปข้างหน้าได้เนี่ยแต่รัฐบาลกำลังเป็นคนสร้างเงื่อนไขที่ทำให้เกิดความขัดแย้งหรือเปล่า
ไม่ทราบ
ถ้าท่านไม่ทราบแล้วท่านจะมาประสานทำให้เกิดสภาปฏิรูปการเมืองได้ยังไงอะคะ
ถ้าคุณ ก็มันเรื่องของผมเนี่ยเรื่องผมของผู้ประสานงานเนี่ยใช่ไหม ผมพยายามที่จะพูดจาคุยกันให้ทุกฝ่ายให้เข้าใจ
และ
ซึ่งกันและกันรายละเอียดคงตอบพวกคุณไม่ได้หรอก
ถ้าไม่ตั้งต้นที่ความจริงแล้วเริ่มต้นแก้ที่ต้นตอเนี่ยมันจะแก้ปัญหาได้ยังไงคะ
อะไรนะ
ถ้าไม่เริ่มต้นที่ความจริงก่อนและเริ่มต้นแก้ปัญหาที่ต้นตอจะแก้ปัญหาได้ยังไง
ก็ต้องค่อยๆแก้ไปสิทำความเข้าใจกันสิใช่ไหมล่ะ
ร่วมใจยังไงอะคะ
ทำความเข้าใจกัน
ให้ใครทำความเข้าใจกับใคร
ก็พวกเราทั้งหลายคุณเองด้วยเหมือนกันกูต้องเข้าใจด้วยเหมือนกัน
หนูเรียนถามท่านว่าคุณทักษิณเนี่ยทำผิดไหมคะ
อะไรนะ
คุณทักษิณทำผิดไหมคะ
ผิดอะไรล่ะ
ทำผิดกฎหมายไหมคะที่ศาลฎีกาตัดสินจำคุก2 ปี
ก็เขาบอกเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมจะว่ายังไงอ่ะเขาพูดมาอย่างนี้อ่ะแล้วคุณจะว่าไง
ศาลฎีกาในความเห็นของท่านก็คิดว่าไม่ให้ความเป็นธรรมกับคุณทักษิณนะคะ
อ้าวไม่ใช่อย่างผมเองอะพรรคชาติไทยเนี่ยถูกเว้นวรรคตั้ง5 ปีจุดนี้และเป็นธรรมหรือเปล่าถามที่อย่างเงี้ย
อันนี้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญซึ่งตอนที่ท่านลงเลือกตั้ง
เนี่ย คุณก็อ้างอยู่รัฐธรรมนูญเนี่ย
ซึ่งตอนท่านลงเลือกตั้งเนี่ยกติกานี้มันก็มีอยู่แล้วนี่คะ ถ้าอย่างนั้นเท่ากับว่าท่านไม่ยอมรับกติกาตาม
ท่านจะไปพูดคุยเรื่องพรบ
อะไรนะ
รัฐธรรมนูญ
นิรโทษกรรมเนี่ยค่ะท่านหมายถึงว่าจะไปพูดคุยกับ
จำได้หรอ
ใครเนี่ยนักข่าวคนนี้ใครเนี่ยคุณธีระ
ฮะ
เอ๊ะ
เสียงคุ้น
เหรอ โอ้โหแบบซักจนแบบท่านอดีตนายกบรรหารไปไม่ถูกเลย
ๆ
ไปไม่ถูกเลยแบบอารมณ์ขึ้นบ้างนิดหน่อยใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่ท่านก็ยังเป็นผู้ใหญ่นะฮะยังปักหลักให้ความเห็นบ้างนะฮะส่วนใหญ่จะไม่ตอบมากกว่า
อืม ใช่
ครับ
ดูสิฮะ
โอ้โหถามแบบถามจี้เลยอะ
โอ้
คำต่อคำเลย
โดยเฉพาะยิ่งที่
ถามอย่างนี้สิ
ถามว่าคุณทักษิณผิดหรือเปล่าท่านบรรหารบอกว่าก็เขาบอกเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมจะให้พูดยังไงล่ะ
ถามแบบไปด้วยกันได้หน่อย
อืม
นะฮะคุณ นักข่าวคนนี้นะฮะไม่รู้ใคร <laughs> บอกว่า ท่านกำลังจะบอกว่าศาลฎีกาไม่ให้ความเป็นธรรมเลยคะเห็นไหมฮะโอ้โห
อืม
ศาลฎีกาเนี่ยนะฮะตัดสินไม่ให้ความเป็นธรรมเลยคะ
คือผมอยาก อย่างนี้นะ อย่างที่โทนี่แบร์มาพูดเนี่ย
นี่แหละฮะ
นะ
บรรยากาศวันนี้
ปัญหาข้อขัดแย้งมันก็มีอยู่
ก็เป็นอีกนัดหนึ่งที่คุณบรรหาร
ไม่ว่าประเทศไทยประเทศอื่นก็มีเยอะแยะมากมายแต่กองโทษ
ไม่ประสบความสำเร็จ
ว่าอเมริกาอังกฤษก็มี
ใน
ครับ
อืม
การดึงหรือว่าชวนนะฮะคุณอภิสิทธิ์นั้นเข้ามาร่วมสภาปฏิรูป
ทีนี้เราจะหยุดตรงนี้ได้ไหมไปดูว่าอนาคต เราจะทำยังไงเรื่อง
เหมือนกับคราวที่แล้วนะฮะที่ไปชวนคุณสนธิพลตรีจำลองแกนนำพันธมิตร
เราจะไม่พูด ไม่พูด
ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะฮะคราวนั้นหนักอีกแบบหนึ่งเพราะว่าปล่อยให้นักข่าวเข้าไปด้วยใช่ไหม
อืม ใช่
โอ้โหก็แบบเต็มที่เลยนะฮะแต่คราวนี้คุณบรรหารบอกว่าถ้าให้นักข่าวเข้าไปแล้วเนี่ยเกรงว่าจะคุยกันไม่สะดวก
ครับ
คุณแรง
ก็เลยไม่ให้นักข่าวเข้าไปพอไม่ให้นักข่าวเข้าไปนะฮะพอออกมาก็เจอ
ไม่ตอบ ไม่พูดครับไม่พูด
เจอเลย
อาจจะหนักกว่าให้นักข่าวเข้าไปนะ
เจอ
นี่แต่วันนี้ช่วงหนึ่งที่คุณบรรหารตอบเนี่ยนะฮะ
ครับ
คุณบรรหารบอกว่าท่าทีของคุณอภิสิทธิ์เนี่ยไม่ปฏิเสธหรือตอบรับแต่ในอนาคตคงได้มาเชิญอีกครั้งหนึ่ง แต่พอถึงคุณอภิสิทธิ์บอกเนี่ยนะฮะคุณอภิสิทธิ์บอกว่าผมบอกกับคุณบรรหารชัดเลยว่าผมไม่เข้าร่วมสภาปฏิรูป
อืม
นี่นะฮะนัดต่อไปของคุณบรรหารจะไปเจอใครจะไปเจอคุณคณิต ณ นครนะฮะ
ครับ
อดีตประธานคป.เจอท่านนาวากาศตรีประสงค์สุนทรีนะครับที่ปรึกษาคณะเสนาธิการร่วมและคุณชวนหลีกภัยวันที่19นะฮะคุณชวนนะฮะวันที่19นี่ฮะคุณบรรหารบอกคุณชวนเนี่ยเพื่อนกันเลยคุณชวนไม่ใช่เสือนะฮะ
เออ ครับ อืม
นี่